หนังสือ Secret Plus กุญแจสู่มิติที่ 5 โดยอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ในตอนที่แล้วเราได้กล่าวถึงเด็กอินดิโก้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งเป็นชาวรัสเซียชื่อว่าบอริสกา คีเปยาโนวิช โดยเด็กคนนี้ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อตอนอายุ 7 ขวบว่า เกิดในยุคที่อารยธรรมรุ่งเรืองก่อนที่จะล่มสลายไปด้วยสงครามมหาปลัย ในตอนนี้เราจะมาติดตามชีวิตของเด็กผู้ชายคนนี้กันว่าบอริสกาได้ให้องค์ความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ดาวอังคาร เด็กชายบอริสกาได้เข้าค่ายพักแรมเมื่ออายุ 7 ขวบ และทำให้เกนนาดี เบลิมอฟ อาจารย์ใหญ่ตกตะลึงกับเรื่องราวชีวิตของเขาบนดาวอังคาร และยุคเลมูเรีย ที่เขาเล่าให้เพื่อนในค่ายฟังตลอดเวลาชั่วโมงครึ่ง เขายังได้เตือนหายนะที่จะมีผลต่อโลกในระยะเวลาอันใกล้นี้ด้วย อาจารย์เบลิมอฟได้บันทึกภาพและเสียงของบอริสกาในค่ายพักแรม และนำลงในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ชั้นนำของรัสเซียนำไปเผยแพร่ต่อ และได้รับการแปลเป็นภาษาอื่นๆ จนได้รับความสนใจอย่างท่วมท้น บอริสกาเล่าให้ฟังว่า ดาวอังคารเคยเป็นที่อยู่ของชาวดาวอังคารจริงๆ ต่อมาเกิดมหาภัยพิบัติอย่างรุนแรง และได้ทำลายชั้นบรรยากาศจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ จึงได้อพยพไปสร้างเมืองใต้ดินแทน ชาวดาวอังคารขึ้นยานบินมายังดาวเคราะห์โลกบ่อยๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางด้านการวิจัย บอริสกายังเล่าถึงยุคสมัยที่โลกปกครองโดยอารยธรรมเลมูเรีย ซึ่งเป็นแผ่นดินในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่เคยเจริญรุ่งเรืองเมื่อประมาณ 800,000 กว่าปีก่อน ภายหลังถูกคลื่นยักษ์ทำลาย และเพื่อนสนิทชาวเลมูเรียของเขาได้ถูกหินขนาดใหญ่หล่นลงมาทับ บอริสกาบอกว่าเขาไม่สามารถช่วยเพื่อนคนนั้นได้ และหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนของเขาในชาตินี้ มีผู้ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าทำไมชาวเลมูเรียถึงต้องตาย บอริสกาตอบว่า พวกเขาไม่ต้องการพัฒนาจิตวิญญาณให้สูงไปกว่าที่เป็นอยู่ พวกเขาหลงผิดไปจากเส้นทางที่ตั้งไว้ พวกเขาจึงถูกทำลายทั้งหมด บอริสกาชอบอ่านหนังสือของเอิร์น มันดาเชฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการมาของมนุษย์โลกว่ามาจากไหน เรื่องราวของเมืองแห่งเทพเจ้า ตลอดจนสุสานเก่าแก่และพีระมิด รวมถึงชอบดูภาพสเก็ตของชาวเลมูเรียน ภาพของชาวทิเบต บอริสกายืนยันว่าเขาจำเรื่องราวในชาติก่อนได้จริงๆ โดยได้รับการยืนยันข้อความในหนังสือที่บันดาเชฟเขียนไว้ว่า จะมีผู้ค้นพบความรู้ภายใต้พีระมิด ชีวิตมนุษย์จะแปรเปลี่ยนเมื่อสฟิงซ์ถูกเปิดออก ในมหาสฟิงซ์มีกลไกการเปิดอยู่ตรงจุดไหนสักแห่ง แต่ว่าผมจำรหัสที่เปิดไม่ได้ บอริสกายังพูดถึงอารยธรรมมายันอันยิ่งใหญ่ ได้กล่าวถึงการมาของบุรุษที่มีความสำคัญผู้หนึ่ง จะนำองค์ความรู้และความคิดใหม่ที่แตกต่างจากปัจจุบันมาสู่โลก เจ้าหน้าที่โครงการคาเมลอตถามถึงยานโฟบอสที่หายไปอย่างลึกลับบนดาวอังคาร ซึ่งเด็กชายบอริสกาบอกว่า ชาวดาวอังคารส่งสัญญาณพิเศษเพื่อทำลายมัน เพราะสถานีเหล่านี้มีรังสีที่เป็นอันตรายต่อชาวดาวอังคาร ทั้งนี้ยานโฟบอส 1 และยานโฟบอส 2 เป็นยานสำรวจของโซเวียตที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้า มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์บริวารของดาวอังคาร หลังจากนั้นยานทั้งสองก็สูญหายไป คำตอบของบอริสกาสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่ได้รับทราบข้อมูลนี้อย่างยิ่ง เนื่องจากยูริ ลูกนิเชนโก นักพลังจิตที่มีสัมผัสพิเศษ ได้เตือนผู้นำโซเวียตเกี่ยวกับยานไฟบอสทั้งสองลำ จะเป็นอันตรายจากการฉายรังสีไปยังดาวอังคาร แต่ว่าไม่มีใครเชื่อนักพลังจิตผู้นี้ เมื่อถูกถามถึงความหลากหลายทางมิติ และการเดินทางในจักรวาลผ่านมิติ บอริสกาจึงได้วาดภาพวัตถุบนกระดานดำ และถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับ UFO ให้ฟังว่า สิ่งนี้ประกอบด้วยวัตถุหลายชั้น 25% ของชั้นนอกประกอบไปด้วยโลหะที่มีความทนทานสูง ชั้น 2 ทำจากสิ่งที่คล้ายกับยาง ชั้นที่ 3 ประกอบด้วยโลหะเช่นเดียวกับชั้นแรก แต่มีความทนทานสูงกว่าประมาณ 35% และชั้นสุดท้ายประกอบด้วยแม่เหล็กชนิดพิเศษ เมื่อเราชาร์จแม่เหล็กกับเครื่องนี้จะสามารถบินได้ทุกที่ในจักรวาล เมื่อเจ้าหน้าที่ถามว่าเขารู้เรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร บอริสกาตอบว่ามันอยู่ในสมองของผม และนี่คือเรื่องราวของบอริสกา อินดิโก้บอยชาวรัสเซีย